สวัสดีพี่น้องชาวไทยหัวใจทีมพูเทวรักครับผมพ่อผมแบล็คฟอร์ดรักจันทร์อีกเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะอะไรเนี่ยก็ใหญ่ได้กับพี่ลุงนี่
เขาไปจอยครับ
ฮะ
เขาไปจอย
เขาไปชอย
ครับ
อ๋อครับอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับอำเภอเมืองไหม
มันครับ
ครับ วันนี้เรามาให้อาหารปลาครับที่สวนสาธารณะครับเห็นว่าเขามาเที่ยววัยรุ่นมาเที่ยวกันเยอะครับเดี๋ยวผมลองจัดสัก หนึ่งถังตั้งอะไรพี่ลุงนี่
20ครับ
ได้เอาตั้งนี้ครับโอ้ยไอ้ย่าหอมน่ากินจังไงจิ้มได้นี่ เค็ม ลง
นะครับ
นี่ครับเขาขายตรงนี้ครับริมทางครับ มาอุดหนุนกันได้ครับท่านผู้ชม ฮะ
ไม่เอาเบียร์
ไม่เอาไปนะ
ไม่ปื้อ
เดี๋ยวก่อยมาผมข้ากันใจดีนะไอ้ยาลังกาใครมาอุดหนุนกันได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับโอ้โหตายแต่พระเจ้าคุณดูที่ตอนนี้เราอยู่ที่เขาแป๊ะช้อยครับท่านผู้ชมนี่แอดนครตรังครับท่านผู้ชม ให้อาหารปลาครับท่านผู้ชมปลาอะไรแล้วไม่รู้ครับท่านผู้ชมคุณมาดูสิ ปลาอะไรวะ แมงกัดลูมุกบากู โอ้คนเยอะทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับโว้ให้ตายแต่พระเจ้าคุณดูเซ่ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม ว้าว แม่งคนเยอะแยะทั้งหมดเลยโอ้โหตายเลย คุณดูเท่ ว้าวคุณดูสิโอ้โหแม่งตัวเต้าด้านเฉียงเลย เอาด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง นี่ครับท่านผู้ชมครับคุณดูครับ ได้ปะ อิ่มจะเลยนี่นะวะ ครับท่านผู้ชมครับ ว้าวดูสิ อ๋อย่อปลาฉลามก็ยังนี่วะโอ้โหปลาฉลามน้ำจืดครับท่านผู้ชมครับ ปลาบึก โอ้ปลาบึกครับ เอาได้ครับพี่ลุงไปเลยดีจนนี้ผมไง โอ้สัตว์อะไรโอ้
นี่ครับนี่ครับกลองดี
พี่เจ้าสวัสดีครับ ให้อาหารปลาไปเร็ว
เอารถแต่ละคนดิ
มือรู้ละไปเลย โอ้บูมาเล่ง
ครับเต้นก็เจอเลยก็
ผมฟอดนี่
อ๋อปวด
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สนใจครับมาเที่ยวกันได้ครับบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมที่นี่ครับนี่อาหารปลาดุกครับมีขายครับเอา ได้เลยครับพี่หลวง
อ๋อได้
ผมไม่กลัวหรอกโควิด กลัวสาวติดมากกว่า ไปล่วงไอ้จ่าเห็นตัวไม่ป้าเมียมั้ง โอ้ยเหี้ยผมดีจัง ไปล่วงเห็นไม่ป้าเมียมั้งหรอนี่ไอ้จ่านี่ตีตรงนี้ไอ้จ่าโอ้ยจะนี่นั่นเลยนี่เมียมาลาวเลย ยกลูก กับไปพูดเดียวไปเรา โอเคครับก็ขอลากลับบ้านก่อนโอเค let's go bye bye จุกลู
ทำเพื่ออะไร?